ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงไม่เคยมาที่ปราก ทั้งที่ก็ใกล้ๆแล้วก็สวยงามมากๆเลย เนี่ยพลาดเมืองที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในโลก เป็นคู่แข่งกับปารีสหรือโรมได้เลย ตึกเก่าๆสวยเต็มไปหมดทั้งเมือง เหมือนพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง บางที่ก็ไม่เหมือนของจริงครับ เหมือนเซตในฉากหนังเลย ประวัติศาสตร์อันยาวนาน แปลกประหลาดหน่อย แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องศาสนา ปรากสร้างความสับสนให้กับผู้มาเยือน แต่ก็ทำให้ทุกคนหลงเสน่ห์ นับตั้งแต่ม่านเหล็กล่มสลายในปี 1989 การท่องเที่ยวและการลงทุนได้หลั่งเข้ามา เปลี่ยนจากเมืองหลวงของคอมมิวนิสต์ที่กลาหลให้กลายเป็นมหานครทางตะวันตกที่คึกคัก สวัสดีครับทุกคนขอบคุณนะครับที่กดเข้ามาช่อง Dennis Hope จะพาเที่ยว วันนี้จะพาไปเที่ยวปรากนะครับ ก็เป็นเมืองที่อยู่ในยุโรป ประเทศสาธารณรัฐเช็ก ผมกับเดนิสมาเที่ยวที่ปราก 4 วัน 3 คืนนะครับ ตอนนี้จะพาไปดูว่าเวลามาเที่ยวที่ปรากเนี่ยต้องไปเที่ยวที่เด่นๆที่ไหนบ้าง ไปทานอะไรดีแล้วก็ไป drink ที่ไหนดี เดือนพฤษภาคมที่นี่เนี่ยก็ใกล้ๆเข้าช่วงซัมเมอร์นะครับ อากาศจะดีมากๆเลยแหละ เดนิสกับผมเนี่ยพักอยู่ที่ซูริกนะครับ เวลาไปปรากก็เหมือนกับใกล้ๆกรุงเทพเชียงใหม่ 50 นาทีก็ถึง แต่ตอนกลับเนี่ยเราจะนั่งรถบัสกลับมานะครับ ที่แรกที่ห้ามพลาดเลยคือสะพานชาลส์นะครับ การเดินเล่นข้ามสะพานชาลส์เป็นกิจกรรมโปรดของทุกคนในปรากเลยแหละ มีงาน fairground ยาวประมาณ 500 เมตร โดยมีกองทัพนักท่องเที่ยวเบียดเสียดกันผ่านประตูตื่นตาตื่นใจกับรูปปั้นบาร็อก แล้วก็อาคารรอบข้าง สะพานนี้สร้างเสร็จในปี 1390 นะครับ ซึ่งก็มีมาอยู่นานกว่า 600 กว่าปีแล้วนะเนี่ย โอ้โห ปรากมีเมืองเก่าที่ใหญ่แล้วก็มีชีวิตชีวามากๆเลยนะครับ เดินเล่นในเมืองเก่าเนี่ยเหมือนในเทพนิยายเลย เหมือนเทพนิยายยังไงล่ะครับ เพราะว่าปรากเนี่ยมีองค์ประกอบทุกอย่างเหมือนในเทพนิยายนะ ถนนที่ปูไปด้วยหิน สถาปัตยกรรมที่มีเสน่ห์ ยอบแหลมที่มีเสน่ห์ แล้วก็แน่นอนละมีปราสาทที่ยิ่งใหญ่ เจ้าหญิงเจ้าชายไม่มีนะ <laughs> ผมกับเดนิสเนี่ยจริงๆก็มาปรากเดินไปเดินมาในแถบเมืองเก่านี่แหละครับเป็นส่วนใหญ่ เวลาเดินในเมืองเก่าเนี่ยจะสังเกตนะครับว่ามีคนกินขนมแบบเดียวกันหมดเลย มันคือ chimney cakes นะครับ ร้านขาย chimney cakes เนี่ยโอ้โหเยอะมากมีหลายร้านมากๆเลย มันเป็นขนมที่ทำจากแป้งที่พัน รอบไม้แล้วก็เอามาอบ เสร็จแล้วก็ราดด้วยน้ำตาลแล้วข้างในเนี่ยมันก็มีไอศกรีมด้วยเนาะโอ้ก็อร่อยนะ ที่ปรากเนี่ยโอ้โหมีร้านนวดร้านไทยแบบเยอะมากเลยนะครับผมเนี่ยมานวดตั้ง3ที่เนี่ย ใครอยากรู้ประวัติศาสตร์ของปรากแล้วก็ประเทศเขาเนี่ยก็สามารถจอง Free walking tour ได้นะครับ ทัวร์นี้เนี่ยเพื่อนที่เขาอยู่เมืองนี้แนะนำมาครับนางบอกว่าทัวร์เนี่ยดีทัวร์ฟรีแต่ก็ทิปนะครับทัวร์เป็นภาษาอังกฤษ ผมว่าทัวร์แบบนี้ก็คอนเซ็ปต์ดีนะครับคือจะให้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ลูกค้ามันขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าสามารถจ่ายเท่าไหร่แล้วก็ทัวร์เนี่ยคุ้มค่ากับคุณมากแค่ไหนกำลังจ่ายของแต่ละคนเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับหัวหน้าทัวร์ก็ทำงานเต็มที่ ไกด์วันนี้ชื่ออแมนด้านะครับนางเกิดที่แคนาดาแต่ก็เป็นคนเช็กนี่แหละครอบครัวเขาหนีสงครามภัยแต่ตอนนี้สงครามไม่มีแล้วคนกลับมาเยอะมากครับ เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่อแมนด้าบอกว่าประเทศนี้เนี่ยเมื่อก่อนยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองแต่ก็มาตกอับตอนที่เป็นสงครามโลกครั้งที่2เสร็จสงครามโลกก็กลายเป็นคอมมิวนิสต์อีกก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้ประเทศเช็กกลายเป็น EU แล้วก็เป็นปกติดี มีย่านชาวยิวในปรากนะครับเหมือนกับที่อื่นนะเรื่องราวของชาวยิวเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ชาวยิวถูกห้ามไม่ให้อาศัยอยู่ที่อื่นนอกจากย่านนี้ก็เลยแออัดกันมากมายพวกเขาเนี่ยอดทนต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหลายอย่างตามพระราชสงฆ์ของจักรพรรดิช่วงนั้นโชคดีที่อาคารสำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็ลดผลจากการทำลายมาถึงปัจจุบันนี้เนี่ยพื้นที่แถวนี้มีราคาแพงมากๆเลยนะครับดูสิโอ้โหมีแต่ยี่ห้อแบรนด์เนมทั้งนั้นเลย อีกเรื่องหนึ่งที่ดังของประเทศเช็กเนี่ยคือเบียร์นะครับดังพอๆกับเยอรมันนะผมว่านะเดินเที่ยวนานๆไม่เหนื่อยโอ้ยเบียร์ <laughs> อร่อยแต่เรื่องอาหารนี่ผมว่าอาหารเช็ก ไม่ค่อยถูกปากผมนะ อาจจะไม่ค่อยถูกปากคนเอเชียด้วยแหละก็เป็นเนื้อกับซอสอย่างเงี้ย อีกอย่างที่นี่ดังก็ไส้กรอกนะครับร้านนี้ก็มีไส้กรอกขาวไส้กรอกแดง ก็อร่อยดีแต่ให้กินทุกวันก็ คงเบื่อนะครับแต่โชคดีนะครับปรากมีร้านอาหารเอเชียเยอะมากครับร้านแรกที่แวะนะครับชื่อ Sansho ร้านนี้เพื่อนที่อยู่ที่นี่ก็แนะนำมานะครับเริ่มต้นด้วยไวน์แดงเลยละ ผมถามพนักงานเสิร์ฟนะครับเชฟเป็นฝรั่งเพราะฉะนั้นที่เนี้ยอาหารเอเชียส่วนมากเป็นอาหารปฏิรูปนะครับ แต่จานนี้โอ้โหไทยเป๊ะๆเลยละเป็นแกงแดงแล้วก็หอยนางรมมีตับย่างด้วย <laughs> Dennis กินอย่างอร่อยอร่อย <laughs> จานต่อไปเป็น ส้มตำครับโอ้โห จานหลักก็เป็นพะแนงหมูนะครับมากับหน่อไม้ฝรั่งด้วย ตบท้ายด้วยเค้กช็อกโกแลตแล้วก็ไอศครีมนะครับโอ้โหผมกับเดนิสเนี่ยแวะร้านอาหารเอเชียหลายๆร้านมากเลยดูตอนท้ายๆนะครับ ข้อดีของการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งเนี่ยคือต้องได้เดินมากๆเลยนะครับเนี่ยขนาดกินอาหาร3มื้อเต็มๆแต่ก็เดินกันวันละ20โลไม่อ้วนครับ ตอนนี้ก็เดินขึ้นเขานิดนึงไปปราสาทที่ดังที่สุดในยุโรป Prague Castle ตามสถิติของ Guinness Book เนี่ยปราสาทแห่งนี้เป็นปราสาทโบราณที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับโดยมีความยาวประมาณ570 เมตรกว้างเฉลี่ย128 เมตรและครอบคลุมพื้นที่โดยรวมที่ใหญ่กว่าสนามฟุตบอล7สนามเลย เป็นปราสาทที่ประทับของกษัตริย์เช็กมาโดยตลอดเลยล่ะ พระวิหารเซนต์วิกตัสสร้างขึ้นในช่วงเกือบ600 ปีแล้วนะครับเป็นหนึ่งในอาสนวิหารที่ได้รับการตกแต่งอย่างมั่งคั่งที่สุดในยุโรปตอนกลาง มีความสำคัญต่อชีวิตศาสนาแล้วก็วัฒนธรรมของเช็กอย่างมากมายเลยครับ ที่ปราสาทนี้เนี่ยยังมีจุดชมวิวที่สามารถชมทิวทัศน์ของกรุงปรากได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ก่อนกลับจากปราสาทก็อย่าลืมแวะที่ The Golden Lane นะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเรียกว่า Golden Lane ทั้งที่ตรงนี้เนี่ย <laughs> เป็นที่ที่คนธรรมดาอยู่กันนะครับง่ายๆก็คือคนรับใช้นะครับ <laughs> ก็มาดูบ้านช่องเขาเป็นยังไงเนาะชั้นบนเนี่ยมันก็จะมีแบบเป็นพิพิธภัณฑ์นะอันนี้ก็มีชุดเกราะเต็มไปหมดเลย อันนี้ตลกที่สุดแล้วครับ <laughs> เหมือนนกไหม วันใหม่สถานที่ใหม่วันนี้ผมกับเดนิสก็จะไปสวนใหญ่ของกรุงปรากนะครับตอนขึ้นเนี่ยเราก็จะนั่งรถกระเช้าขึ้นไปนะครับเราก็จะเดินลงมานะ ยอดบนสุดเนี่ยก็เรียกว่าเพทรินนะครับ นั่งรถกระเช้าก็ไม่เกิน10นาทีนะครับวันที่อากาศดีๆแบบนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวแล้วก็คนท้องถิ่นก็จะขึ้นมาเดินบนสวนนี้นะครับเยอะมากเลยล่ะ Petrin Tower ก็เป็น หอคอยที่คนมามากที่สุดเลยนะครับสำหรับส่วนนี้มันก็เป็น Eiffel Tower ของที่นี่เนาะ เดินขึ้นไปก็ได้หรือว่าจะขึ้นลิฟต์ก็ได้ขึ้นลิฟต์ก็จะจ่ายตังค์มากกว่านี้หน่อยนะครับลิฟต์ก็เล็กๆนะจุได้ประมาณ 3-4 คนเองครับ ขึ้นมาถึงข้างบนนี้ก็มีวิว360องศาแล้วนะครับโอ้โห เมืองปรากนี่สวยมากๆเลยนะครับสำหรับวันที่อากาศดีๆแบบนี้เนี่ยโอ้โห มองได้ไกล ตอนลงเดินชิวๆชมนกชมไม้ชมความเขียวขจีในสวนใหญ่ๆดีนะครับผมว่าเมืองใหญ่ๆมีสวนใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยให้คนพักผ่อนหย่อนใจได้เนาะ ผมว่าผมอยู่เมืองนี้ได้นะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเมืองนี้มีร้านอาหารเอเชียอยู่มากมายเลยนะครับคุณภาพก็ดีด้วยล่ะ อ่ะอันนี้ร้านบะหมี่จีนโอ้โหบะหมี่ที่นี่นะครับรสชาติอย่างกับมาจากรัฐชงชิง เลยแหละ ร้านเกาหลี โอปา โอ้โห มีเกี๊ยวซ่าเกาหลี ซุป แล้วก็บะหมี่โอ้ย อร่อย <laughs> ที่ชอบที่สุดคือร้านนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวเวียดนาม <laughs> ผมเนี่ยไปไหนมาไหนก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนะ เฝอ ผมว่าชามมันพอดีพอดี ซุปเยอะ เส้นอิ่ม ถ้วยเดียวจอด สิ่งสุดท้ายที่เพื่อนบอกต้องแวะคือ AnonymouS Bar บาร์นิรนามเป็น Speak Easy Bar นะครับ ไม่มีป้ายหน้าร้านนะ จะหายากหน่อย ผมเนี่ยเดินวนอยู่หลายรอบก็จะหาเจอ แต่มันอยู่ภายในอาคารที่เงียบสงบ ผมกับเดนิสเนี่ยมากันเร็ว คนไม่ค่อยมีแต่ก็ดีแล้วครับ ไม่วุ่นวาย พนักงานก็ใส่ใจเราเป็นพิเศษ แต่ละ drink เนี่ยเขาก็มีคอนเซปต์แล้วก็ประวัติของเขาเองนะครับ มีเมนูที่แตกต่างกันไปในแต่ละรอบที่สั่งนะครับ เขาบอกว่ามีเมนู 3 เมนู เราก็ลองให้หมดเลยครับ โอ้โห แต่ drink ที่นี่เยี่ยมครับ เวลาพนักงานมาเสิร์ฟเนี่ยเขาก็จะเล่าประวัติว่าแต่ละ drink คิดได้ยังไงคอนเซปต์คืออะไร เป็นเรื่องเป็นราวเนาะ <laughs> พนักงานก็น่ารักอยู่ ข้างในก็มีที่นั่งนะครับ แต่ก็มืดๆหน่อย สาเหตุที่ต้องไป drink ก่อนจะกลับบ้านเพราะว่ากังวลครับกังวล เรื่องนั่งรถบัสกลับบ้าน 9 ชั่วโมงกลางคืนเนี่ย จริงๆนั่งรถบัสก็สบายดีนะครับ กว้างขวาง ไม่ได้บินกลับบ้านเพราะว่าค่าเครื่องบินซัมเมอร์นี้โอ้โห ราคาโหดมากเลยนะครับ ราคาแพงกว่าราคาธรรมดา 3 เท่าแน่ เหมือนแก้แค้นโควิด เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่บินได้แบบเต็มที่เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบเลย หวังว่าคลิปนี้จะสร้างแรงบันดาลใจให้มาเที่ยวมาสัมผัสเมืองที่สวยงามปราก ใครอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมกับเดนิสเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปเนาะวันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ